แม่ในมืออะอ้วนนะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นนะ หมอนัดเมื่อไหร่
หมอนัดพฤษภาไม่อยากไปโรงพยาบาลเลยอ่ะยาก็จะหมดแล้วอ่ะกลัวโควิดอ่ะ
มีแอปศิริราชคอนเน็กไว้ทำไมอ่ะแม่ มันสะดวกสบายมากเลยนะ
มันทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้สิแม่
ทำไงอ่ะ นี่เปล่า
ใช่แม่แอปนั้นแหละ แอปศิริราชคอนเน็กน่ะ
อันนี้อันนี้อ่ะ
ใช่เลยแอปนี้แหละแม่
โอ้
กดไปตรง ข้อมูลผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็ลงทะเบียนพบแพทย์ออนไลน์ เฉพาะผู้ป่วยศิริราชที่รับบริการต่อเนื่องและมียาเพียงพอ ให้ใส่เลขบัตรโรงพยาบาล วันที่นัดหมาย เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อ ใส่สิทธิการรักษา เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ของเรา แล้วก็ บันทึกข้อมูล เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอคุณพยาบาลหรือรอเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลติดต่อมา
หาหมอแล้วงั้นกินหมดเลยนะ
กินไปเถอะมันเหลือแค่นั้นน่ะ กินไป